ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย สิ่งที่จำเป็นของมนุษย์ มีสี่อย่างคืออาหาร ที่อยู่อาศัย ยารักษาโรคเป็นอาทิ แม้กระทั่งเสื้อผ้า เป็นสิ่งที่มีความจำเป็นที่สุด หมู่บ้านก็เสร็จเฉกเช่นเดียวกัน คาซาวิน คาซาแกน คาซาซิตี้ ว่ากันว่า บ้านมีความจำเป็นของชีวิต เป็นไปตามรสนิยม เอ๊ะชอบอยู่บ้านไหนอย่างไรเป็นต้น คุณธนวัฒน์ คุณโสภาตนะไพบูลย์ อายุหกสิบแล้ว ทำงานมานาน ที่สำเพ็ง ที่เทียนฟ้าอยู่มานาน โสทั่ว อยู่ที่สำเพ็งค้าขายพืชไร่ พืชทุกชนิดรู้หมด มาจากไหนมาจากวังสะพุงมาจากเพชรบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นถั่วลิสงไม่ว่าจะเป็นถั่วเหลืองรู้หมด พี่โสภาก็เป็นพยาบาลอยู่ที่เทียนฟ้า เมื่ออายุหกสิบ ลูกสาว ลูกชายอรุสาก็บอกว่าแม่ พ่อไม่ต้องทำงานแล้ว อยู่บ้านนี่แหละพักผ่อนได้แล้ว แม่ทำงานพ่อทำงานเลี้ยงลูกโดยตลอดมา ถามพ่อว่าพ่อพักผ่อนนะอยู่กับบ้าน <coughs> ไม่ต้องไปทำงานที่ไหนอยู่กับบ้าน จึงจัดสรรบ้านคาซาแกนให้ บ้านสวย สะอาดเรียบร้อย เพิ่งรู้ว่าบ้านมีสามระดับ กาซาซิตี้ คาซาแกน คาซาวิน ถามว่ามันเป็นไงปลอดภัย มียามตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย จะทำอะไรก็สะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบ มีคนไปดูตลอด คนเข้าคนออกตลอด น่าดีใจและน่าอนุโมทนา ในวันนี้ คาซาแกน อยู่โน่นพระรามสอง จัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่ มี หมู่บ้านคนผู้อาศัยประมาณ สามร้อย สี่ร้อย หลังคาเรือนมาร่วมทำบุญด้วยกัน อาหารคนละอย่าง กับข้าวคนละอย่าง แล้วก็ ขนมผลไม้คนละอย่าง มาร่วมด้วยกลายเป็นองคาพยพที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน บ่งบอกถึงความ รักผูกพันซึ่งกันและกันช่วยเหลือ ช่วยเหลือกัน บ้านสะอาดเหมือนกัน ดูดีเหมือนกัน ช่วยดูช่วยแล ทุกอย่างเป็นสิ่งที่ดีและน่าชื่นใจที่สุด ใครอยู่แล้วก็ผาสุก เพราะฉะนั้นบ้านเราไปอยู่ที่ไหน ก็สู้บ้านเราไม่ได้ คุณธนวัฒน์คุณโสภาบอกไปไหนก็สู้บ้านไม่ได้ แล้วก็รักลูก ถึงวันหยุดลูกต้องมาแล้ว ศุกร์เสาร์อาทิตย์มาอยู่กับพ่อแม่ อยู่ไหน ก็กลับมาหาพ่อแม่ มีความสุขดังกล่าว ขอบุญกุศลจงบังเกิดมี กับชุมชนเรียกว่าชุมชนแห่งความรัก คาซาแกน ซึ่งถือได้ว่าเป็นชุมชนที่น่ารัก รักกันหมดทุกคน ช่วยเหลือกันหมดทุกคน ขอให้มีความสุข ขอให้มีความประสบความสำเร็จในชีวิต ทุกคนรักผูกพันด้วยสายใยผูกพันดังกล่าวแล้ว สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธมัตถุอิทังพลัง เอตสมิงรัตนมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ